เที่ยวไปกินไปกับชายเล็กเสนอเมนูนึ่งปลานะครับผมปลาที่เราหมักใส่กระเทียมใส่ ผงชูรสไปแล้วเกลือแล้วก็ผักครับผมที่เราจะนึ่งผักกวางตุ้งมะเขือ กระเจี๊ยบแล้วก็พริกนะครับผมพริก ทำกันเลยครับผม สวัสดีครับผมเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับผมเสนอเมนูหนึ่งปลาได้พี่น้องกับผักกับผักนึ่งแล้วก็ผักสดครับผมมากินข้าวด้วยกันครับผม มีมะเขือมีกระเจี๊ยบ มะเขือดิ่งครับผม มากินข้าวด้วยกันครับผมหนึ่งปลาครับเมนูมาครับ ปลาหมักไว้ข้างคืนนะครับผม ปลายี่สกปลายี่สก แต่ก็ระวังก้างนะครับแต่ปลาเนื้ออร่อยแซ่บ อืม พอดีครับแซ่บ น้ำมะพร้าวก็หวาน ไปกินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้อง นึ่งปลาครับเป็นเมนูที่มักที่สุดครับผม กินง่ายย่อยง่าย อร่อยด้วย อืม แซ่บครับผม ผักสดนานาชนิด ใบบัวบกครับผม โอ้แซ่บครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม แต่เขามาเบิ้งได้พี่น้อง เป็นเมนูที่มักที่สุดแหละครับผมนึ่งปลา กินง่าย ย่อยง่าย ทีหนึ่งข้าวเหนียวก็ กินหลายจานกินหลายเดี๋ยวไปทำงานนี่ง่วงนอนครับ บักกะดิ่ง ยังหวานๆอยู่พี่น้อง มักค้างคืนไว้เลยครับผมใส่กระเทียม ใส่กระเทียม รสดีผงชูรสเกลือ มักค้างคืนมันจะหอมๆ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ครับผม เป็นเมนูที่กินข้าวได้หลายที่สุดนะครับผมเดี๋ยวขอโทษเด้อ หนึ่งปลา ต้องลงมากับป่น แซ่บ ผัก ผักหลายๆ เขาก็ป่นกินยำได้ก็แซ่บบ่มีเบื่อ เป็นเมนูที่เราเคยกินบ่อยใช่ไหม ก็เลยติดติดใจ มัก เป็นปลาที่ กลางหลาย กลางหลายอยู่กลางหน่อยๆเป็นปลาที่แซ่บครับเนื้อหวาน ผักชีลาว กวางตุ้งครับผม กวางตุ้งหนึ่งครับ หวานหวาน หวานหอมอร่อย กับน้ำจิ้มแจ่วเขากันคัก งานนี้บ้านเท่ากับปลูกผักนี่ก็งามนะครับผม หนาวหนาว เกี่ยวเขาแล้วมัน มักครับนานนี่มักนานนี่ที่สุดแล้วครับผมเนาะบ้านเฮา กันแล้วหนาวโอ้ ปลากระแสบผักกระงาม กลางหน่อยๆเส้นๆหน่อยๆมันหลาย ผักนอก หรือใบบัวบก ชื่อว่าผักชีฝรั่ง แต่ฝรั่งมากินกินแต่ผักชีลาว อืม แซ่บครับพี่น้องเอ้ย มันจะหอมครับผมหนึ่งใบเขาพริกเขาเกลือพอดีโอ้ตัวที่ ครับปริมาณอย่าให้เยอะมากเกินไปครับเกลือเดี๋ยวมันจะเค็ม ผักด่างฟ้าผม แซ่บ ผักด่างใส่กระแสบกันแต่ผมบอกเคยบยุบกับผม ก็กีดาว นี่นะ ขอบคุณตัวจิ้มหมด แล้วก็ไปกินเที่ยงครับพี่น้อง เฮ็ดกับเขาวเทียเดียวกินสองเทียกินสองคาบ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ของเราชมนะครับผม เที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับผมนึ่งปลาแซ่บๆเป็นเมนูหมักครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมขอบคุณที่เข้ามาติดตามผมมาชมครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้องจากทั่วโลกครับผมและประเทศไทยนะครับสวัสดีครับผมโอ้แซ่บครับพี่น้อง